ก็ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลก็พร้อม 100% แล้ว โรงแรมก็ได้หมดแล้ว ฮอได้แล้ว ทางคณะรัฐบาลก็ authorize ให้เป็นทางการนะครับ
ค่ะ
ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยว่าอีเวนต์นี้อยู่ในหนึ่งใน agenda ของรัฐบาล
ค่ะ
นี่คือความมั่นคงและความปลอดภัยนะซึ่งชัดเจนอยู่แล้ว แต่เราไม่ได้ใช้เงินของรัฐบาลเลยนะครับแม้กระทั่ง1
ค่ะ
บาทเราใช้เงินของเราเอง
แสดงว่าเรามีสถานที่ quarantine นางงาม
มีเรียบร้อยแล้วครับ
ทั้งหมด
ก็คืออยู่ที่ Golden Tulip ซึ่งเราจะต้องอยู่รัศมีไม่ไกลจากฮอเท่าไหร่นัก
ค่ะ
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ซึ่งเราล็อกเอาไว้เป็นชั้นๆเลย แล้วก็เมื่อนางงามมาถึงปั๊บ เราจะไม่ได้ไปรับนางงามด้วยตัวเองนะครับ จะเป็นรถพยาบาลไปรับ ซึ่งถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของการประกวดนางงาม ซึ่งจะต้องรับคันละ 1 คนเท่านั้นนะฮะ โดยที่นางงามอาจจะมา flight เดียวกันแบบ landing อาจจะ 12 คน ต้องใช้รถ 12 คัน เพราะว่าไม่อนุญาตให้นั่งรวมกันเด็ดขาดแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่การแพทย์และผู้ช่วยพยาบาล
รวมกัน ค่ะ
พร้อมชุด ป้องกันเชื้อไปรับถึงสนามบิน แล้วก็เอาเข้ารถตู้
ปี
ค่ะ
แล้วก็เข้าเช็ค การ swab ครั้งแรกก็คือดูเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็เข้าห้องเดียวเลยครับ
ค่ะ
จริงๆปีนี้กี่ประเทศคะทั้งหมด
คาดว่าน่าจะประมาณอยู่ระหว่าง 65 ประเทศนะครับ
ค่ะ
เพราะเนื่องจากหลายประเทศไม่เปิด อย่างเช่นนิวซีแลนด์ ออสเตรเลียก็ไม่เปิดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลายประเทศที่หา flight มาที่กรุงเทพไม่ได้ อย่างขนาดเมียนมาเนี่ยมีแค่วันละ1 flight มีแค่เดือนละ1 flight เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะต้องไปสิงคโปร์ก่อน ไปประเทศนู้นประเทศนี้แล้วค่อยบินกลับเข้ามานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็ดีใจที่เขา ไม่ได้เงียบหายไป เพราะช่วงที่มีความไม่สงบในบ้านของเขาเนี่ยอินเทอร์เน็ตตัดไปปรากฏว่าเมื่อวานนี้ฟื้นคืนชีพแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะมานะฮะยืนยันว่ามาแน่นอนเราก็ให้กำลังใจทุกๆประเทศครับ
แสดงว่ามาตรการ
แต่ในเบื้องต้นต้องมีผลตรวจมาก่อนไหมคะ
ทุกอย่างเป็นมาตรฐานมาตรการจากประเทศไทยเลยนะ
นอกจากจะมา swab ที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
ครับ ต้องมีผลตรวจครั้งสุดท้ายภายใน 24 ชั่วโมง
อืม
ก่อนขึ้นเครื่องนะครับ แล้วก็จะต้องมีใบรับรองจากแพทย์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ แล้วเมื่อมาถึงปั๊บต้องเข้าสู่ระบบ 14 วัน quarantine
ค่ะ
นะครับ ด้วยตัวเองตามลำพังโดยไม่มีคนใดเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ทางเราจะมีหน้าที่จัดอาหารขึ้นไปทุกๆมื้อ และของว่างทุกมื้อนะครับ แล้วก็ให้เขาได้ประกวดผ่านโซเชียล 14 วัน
ค่ะ
ซึ่งเราจะมีโจทย์แปลกๆ อย่างเช่น โจทย์อาหารไทย โจทย์ให้เขาลองดูซิว่าเขาจะกินยังไง
อ๋อ
นะฮะ โจทย์ที่เราใส่เข้าไปในกล่องเหมือนกล่องสุ่มอะฮะแล้วให้เขาไปคิด
ค่ะ
create กันเองว่านี่มันคือเมนูอะไรกันแน่
แสดง 14วันระหว่างกักตัวจะมีกิจกรรมตลอด
ใช่ มีกิจกรรมทุกวันครับนะโดยที่เราให้ทางโรงแรมเป็นผู้จัดส่งเครื่องมือสื่อสารให้
อืม
เราไม่มีสิทธิ์ขึ้นไป
ค่ะ
แล้วเราจะมีระบบซูม แน่นอนสนุกทุกวันตั้งแต่วันแรกจนถึง 14 วันแล้วออกมาแล้วถึงจะเจอตัวเป็นๆนะ
ก็แปลว่าเก็บคะแนนตั้งแต่วินาทีแรกที่ลงจากสนามบินเลย
เก็บคะแนนตั้งแต่รู้ว่าไม่เป็นโควิด -19 นะฮะ นะฮะแต่ถ้าเป็นมีคำถามใช่ไหมเพราะว่า
อ่าจะกังวลไหมว่าเกิดมาถึงแล้ว
ก็ได้รับคำแนะนำโดยตรงจากทางศูนย์นะฮะของเราเลยก็ศูนย์โควิดก็คือถ้าเป็นปั๊บก็เข้าโรงพยาบาลรักษาตัวครับแล้วก็ออกจากการประกวดนะฮะแต่เราจะดูแลให้เพราะว่าการประกวดมันเร็วฮะเราคงไม่กล้าที่จะรับกลับมานี่พูดตรงๆแต่ว่าเราจะดูแลให้เปรียบเสมือนเป็น
โอ้ ค่ะ
ทูตของประเทศเลยนะดูแลจนจบแล้วเราก็ดูแลทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะค่ะ อันนี้มาตรการสำหรับ worst case ที่สุดเลยใช่ไหมครับ
worst case ที่สุดเลยก็คือถ้าเป็นนะฮะถ้าเป็นก็คือรักษาจนหายจน
ค่ะ
เรียกว่าปลอดภัยทุกอย่างแล้วแล้วก็ตรวจแล้วมีใบ paper ก็สามารถขึ้นเครื่องกลับได้แต่การขึ้นเครื่องกลับหมายความว่าน่าจะหลังจากการจัดการประกวดเสร็จสิ้นลงเพราะว่าน้องจะมาอยู่เบ็ดเสร็จถ้าไม่มีอะไรก็1เดือนเต็มๆมา28ออกจากที่นี่บางคนก็28และ 29เพราะฉะนั้น1เดือนเต็มๆนะครับเป็นเดือนแห่ง
อืมซึ่งดังนั้นเราจะดูแลทั้งหมด ค่ะ
Beauty Pageant ซึ่งผมมั่นใจว่าทั่วโลกนะครับอยากดูการประกวด Miss Grand International ไม่ว่าจะเป็น Miss Universe หรือ Miss World เราก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าโอเคเราเข้าใจทุกคนลำบากเพราะฉะนั้น enjoy นะครับไม่อยากให้แบ่งคกแบ่งค่ายอะไรกันมากมายก่ายกองอันนี้คือวาระแห่งความสนุกแล้วก็เป็นวาระสั้นๆแล้วก็เป็นวาระอาจจะเป็นวาระเดียวนะครับในปี 2020ล่ะครับน่าจะเป็นวาระเดียวจากทุกเวทีครับ
แต่อีเวนต์นี้จะเรียกความมั่นใจให้กับต่างชาติเพื่อไทยแลนด์นะฮะ
คือจริงๆแล้วได้มีวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือตอนนี้นะครับคนต่างชาติอยากไปเที่ยว
ค่ะ
เวลาที่ถูกกักตัวนานๆแล้วไม่ได้เคลื่อนย้ายเริ่มมีปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพจิตและคนที่ retire แล้วเนี่ยอายุเกิน60สวีเดนเดนมาร์กนอร์เวย์ทางแถบยุโรปเหนือเนี่ยเขาต้องการที่จะหนีนะความน่าเบื่อความหนาวเนี่ยมาอยู่ประเทศอื่นในเอเชียเนี่ยประมาณ3เดือนต่อปีซึ่งปีนี้ไม่มาเลยเพราะฉะนั้นการโชว์ในครั้งนี้จะทำให้ทุกคนเห็นว่าสามารถที่จะมาได้เพียงแค่คุณยอมผ่าน quarantine 14 วันแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างถูกทุกอย่างปลอดภัยคนก็น้อยก็อยากให้ดูเป็นตัวอย่างครับ
ค่ะแล้วก็ไปอีกทีโปรเจกต์หนึ่งไทยแลนด์นะฮะ
ครับผม
2021
21นะปี 2021 ก็เริ่มต้นแล้วนะครับหลายจังหวัดเริ่มมีการรับสมัครเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ
kick off ให้เป็นทางการไปนะครับก็ฝากถึงน้องๆทุกคนและขอบคุณผู้อำนวยการกองประกวดทุกจังหวัดด้วยที่ยังคงมั่นใจและทำงานต่อเนื่องนะครับกับ Miss Grand Thailand นะครับปีนี้ก็ final เรียบร้อยแล้ววันที่ 21 สิงหาคมส่วนจังหวัดเจ้าภาพรอผู้ใหญ่อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็พยายามจะ support เรื่องของการช่วยเหลือจังหวัดต่างๆซึ่งตอนนี้มี choice อยู่ 5 จังหวัดสุดท้ายหมายความว่ามี 5 choice ซึ่งขอให้ผู้ใหญ่เป็นผู้ชี้นำว่าอยากให้จังหวัดไหนฟื้นให้เร็วที่สุดให้เราไปสร้างสีสันอยู่ที่นั่นกันสักประมาณ2 week นะครับปีนี้จะอยู่นานหน่อยนะฮะปีนี้จะเก็บตัวกันเดือนหนึ่งเลยนะฮะไหนๆก็ไหนๆก็เราไม่มีอะไรทำกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เราก็จะแห่กันไปอย่าลืมนะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านไปนะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะได้ไปรู้สึกว่าคลายเครียดกันบ้างในพูดตรงๆถ้าเราอยู่กันแบบนี้เราจะเครียดจนเกินไปก็ติดตามได้นะครับติดตามแล้วเราจะดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ